สวัสดีครับ คือเกนชินเนี่ยผมขอออกนอกทะเลก่อนนะ คือผมขึ้นไปเรือลำหนึ่ง ผมขึ้นไปแล้วมันบอกว่า แกขึ้นมาทำอะไรบนนี้ น่าจะบนเรืออะไรอย่างนี้แหละ แล้วมันก็ตัดเข้า cutscene ผมคิดว่ามันน่าจะ น่าสนใจนะ ก็เลย เก็บไว้ช่วงหนึ่ง โหลดนานอีกเวน ไม่รู้ว่าเน็ตจะ ping หรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนั้น ping ชิบหายเลย พอมันดูน่าสนใจนะ คือผมก็นึกว่าเรือมันขึ้นได้ไง ไอ้เหี้ยขึ้นไปแล้วแม่ง <laughs> มันทักเลยอะ ที่จริงก็จะกลับไปฟาร์มของนะ ฟาร์มของนั่นแหละ ฟาร์มเอานั่นเอานี่นะครับ สุดท้ายแม่งขึ้นเรือใครก็ไม่รู้มันทักเลย เดี๋ยวมาแล้ว นักเดินทางขึ้นไปบนเรือ เรือใครก็ไม่รู้เลย แกคือนักเดินทาง แกมาทำอะไร บอกมานะ ก็แค่อยากมาดูหน่อย ไอ้เหี้ย ดูหน่อย ที่นี่คือที่ ที่แกเข้ามาดูเล่นๆได้เหรอ รู้ไหมว่าที่นี่คือที่ไหน ไม่รู้เว้ย ช่างเถอะ พูดมากไปก็เสียเวลา เฮ้ ใครก็ได้มาจับเจ้าคน จุ้นจ้าน นี้มัดที โยนมันลงไปในทะเลให้ปลากินซะ พอได้แล้ว พอพี่ ไม่อยู่นายก็วางก้ามอีกแล้วเหรอ ยัยนี่แอบเข้ามาที่นี่ คงคิดจะทำชั่วอะไรน่ะสิ เรื่องเล็กแค่นี้ฉันจัดการแทนพี่ได้ พอพอเลิกขู่เธอได้แล้ว ถ้าพี่รู้ว่านายจับทุกคนที่ขึ้นเรือมามัด พี่คงจะจัดการกับนายก่อนเป็นคนแรก แต่ว่า ยัยนี่แอบขึ้นมาบนเรือ อย่างน้อยก็ต้องชดใช้ไหม ไม่ได้แอบกูบินขึ้นมาเรือมึง <laughs> กูบินจากภูเขาอ่ะ ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่คิดจะมาก็มา คิดจะไปก็ไปหรอกนะ แน่นอนว่าต้องชดใช้สิ ชดใช้ยังไงอ่ะ ชดใช้อะไรวะ เออ เอางี้ไหม พี่ ให้เรา จอดเรือที่นี่และลงไปทำธุระในเมืองเอง ถ้าไม่ได้รับคำสั่งจากพี่ พวกเราก็ไม่กล้าลงเรือเข้าเมือง เรื่องลำอื่นๆก็ตระเวนนอกทะเล มาช่วยเหลือไม่ได้ คนบนเรือบางคนที่ต้องเข้า เมืองเพื่อทำธุระก็ต้อง เลื่อนออกไป ถ้าคุณอยากจะชดใช้ล่ะก็ ลองเดิน ทัวร์เรือ ดูว่ามีใครต้องการความช่วยเหลือไหม ดูเหมือนเธอก็รู้สึกสนใจเรือลำนี้ ได้โอกาสก็เดิน ให้ทั่วละกัน สรุปนะกูเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ย พี่ไปไหนกันแน่นะ มีอะไรช่วยไหม เออ นี่เธอเอง เธอช่วยเหลือคนบนเรือไปทั่วจริงเหรอ งั้นพอดีเลย เราเพิ่งถึงฝั่งยังไม่ทันเตรียมเสบียง ล่องลอยบนทะเลนานขนาดนี้ แทะเนื้อตากแห้งจนอารมณ์ ฉุนฉิมไปหมดแล้ว <laughs> กว่าจะได้เข้าฝั่งก็น่าจะหาอาหารสดอะไรกินสักหน่อยคงดี แต่ไม่รู้ว่าพี่ไปที่ไหน ฉันยังไม่ให้ใครลงเรือพอดีเลย เธอลงเรือไปซื้อ อะไรให้ที เนื้อ เอาเนื้อปลาไหม คืออะไรวะ เนื้อปลาก็ช่างเถอะ เวลาล่องลอยบนทะเล นอกจากกินปลาแดดเดียวก็มีแค่ปลาสดที่กินได้แล้วล่ะ ตอนนี้ถึงฝั่งแล้ว น่าจะลองเปลี่ยนรสชาติดูบ้าง ยังไงก็ฝากด้วย จำไว้นะ เอาแค่ อะไรวะเนี่ย F R F F F R F ไอ้เหี้ยมันเป็น quest เสริมเลยเหรอ ที่ไหนวะ อ๋อไม่ใช่นี่หว่า อันนี้มัน quest เก่ากูไหม <laughs> เดี๋ยวนะไม่ใช่ สรุปเรือนี่กูขึ้นมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย สรุปต้องขึ้นฝั่งไปเอาของให้มันนะครับ สรุปมันก็ให้เราขึ้นเรือนี่มานะครับ ไม่รู้เพราะอะไร เรือมีอะไรอ่ะ คือมาแล้วมันวาร์ปมาได้ต่อไหม ไปแล้วไปเลยอย่างนี้เหรอ แต่ว่าสมบัติเยอะนะ
I'll keep this close.
นี่กูมาถึงนี่แหละ กูมาปล้นมือเหี้ย โง่ สัตว์ เธอเป็นใคร ขึ้นมาเรือได้ยังไง มีอะไรให้ช่วยไหม หมายความว่ายังไง อยากไถเงินจากฉันเหรอ เธอมาผิดที่แล้วล่ะ ฉันเตือนให้เธอรีบไปจากที่นี่ซะ ไม่งั้นเจอดีแน่ อ้าวกูสวยครับ อย่ามีเรื่องเหรอไอ้เจ๊ มึงต่อยกูไหมอีดอก เดี๋ยวข้าทิ้งซะเลย รู้เปล่าว่าข้าเป็นใคร นักผจญภัยที่ตกบอสเตอร์ มอนซาก้ามาเยอะแล้ว
What a bountiful haul.
อะไร อ๋อ คุยกับไอ้เหี้ยนี่ ไม่เอา สรุปแล้วมันให้เราทำ quest อะไรนะครับ quest ช่วยพวกเวนนี่ มันก็มีประมาณนี้แหละนะ ทีแรกผมก็ตกใจไงแม่งไอ้เหี้ยชวนกูคุยแล้วอะไรก็ไม่รู้ต่อ ผมนึกว่าจะมี something อะไรมากกว่านี้นะครับ ไม่สรุปแล้วไม่ใช่นะ และเป็นจุดที่วาร์ปไม่ได้เลยนะ <coughs> มันต้องวาร์ปยังไงวะ โอเค ผมไปเข้า <coughs> เรื่องหลักแล้วกัน โอเคครับคุณผู้ชม หลังจากที่เรานอกทะเลไปเยอะนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดที่แบบว่าลับตา มันเป็นเรือ แปลกหูแปลกตาครับ ไปก็ไปยากนะ ผมแค่อยากรู้สิมันคืออะไรนะ ขึ้นไปบนเรือแล้วมันดักเราไง นะครับ มันดักเรา สุดท้ายมันก็ให้เราช่วยเหลือนะครับ <laughs> โคตรเหี้ยเลย แต่ว่าก็ดีนะครับ ที่มันไม่ฆ่าเราใช่ไหมล่ะ เนาะ อย่างน้อยมันก็ให้โอกาสเรา แต่ว่าผมคงไม่ทำเนาะ ผมก็ต้องมีอะไรที่แรก เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ มันอยู่แถวนี้จริงเหรอวะ โอ้นั่นไง เศษฟันที่แตกออกมา อันนี้ใหม่แล้ว
This is a wolf's tooth.
นี่คือเขี้ยว <coughs> นี่คือเขี้ยวของหมาป่า
He must have smashed into the door when he pounced.
ดูเหมือนว่า จะไปกระแทกใส่ประตูที่ปิดอยู่พอดีในตอนที่กระโจนเข้ามา คงจะขาดแคลเซียมสินะ สรุปแล้วการโจมตีครั้งนี้ไม่มี
Anyway,
ชาวเมือง
seems pretty lucky how no one in the village got seriously injured.
คนไหนได้รับบาดเจ็บถึง ชีวิต ก็ยังดีแหละนะ ยังไงต่อเนี่ย มีตรงไหนต่อเพื่อน ตรงไหนอีก เฮ้ย ตรงนั้นเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ เกี่ยวอะไรกับนกพิราบเหรอ เฮ้ย มันเดินเลยอ่ะนะไม่ได้ มันเลยแล้ว อะไรวะ ตรวจสอบเบาะแส เบาะแสอะไรอ่ะ ยังไม่เห็นเลย ข้างบนไหม มันจากข้างบน อ๋อ นี่ไง ยังไม่ได้อ่านเลยไหม กดเร็วทำเหี้ย อะไร
Wolf fur.
นี่มัน ขนของหมาป่า
I heard that in Liyue, they make calligraphy brushes out of this stuff.
ว่ากันว่าที่ จะใช้มันเพื่อทำแปรง ผมอ่านไม่ออกนะ กดข้ามเลย
The color looks nothing like Mondstadt wolf fur, based on what the books say.
สีขนไม่ เหมือนกับของหมาป่า ที่บอกไว้ในหนังสือเลย
Could it be that they're from somewhere else entirely?
ขนาดก็ ต่างกันมาก เป็นหมาป่าต่างถิ่นงั้นเหรอ
Hair looks different at every place on the body.
ขนของหมาป่านั้นมีอยู่ หลายประเภท
Same applies to wolves.
สีขนเข้ม
You don't know where it's from.
และจางแตกต่างกันไป
But look at this.
แต่ว่าเธอดูนี่สิ
Another hair.
ขนอีก เส้นนี้
But what's that stuck to it?
แต่เดี๋ยวนะ มันมีอะไรติดอยู่ เม็ดพืชนี่นะ มีอะไรแปลกเหรอ เราไม่รู้ มันคืออะไรไง
It's the seed of a wolfhoof berry.
มันพูด
Look, there are little hooks on the seed.
นี่คือเม็ด ของผล เห็นไหม มันมีตะขออยู่บนเบ็ดนี้
The only places this grows in Mondstadt are Wolvendom and Brightcrown Canyon.
ภายในอาณาเขต นั้น มันจะเติบโตขึ้นและหุบเขาเท่านั้น
So it's Wolvendom wolves after all?
งั้นก็ เป็นฝูงหมาป่าจริงๆสินะ
From that area, yes, but it could be that there are other wolf packs encroaching on their territory.
เออ ใน พื้นที่เดียวกันก็อาจจะ มีฝูงหมาป่า แย่งอาณาเขตกันได้
This doesn't tell us everything, but it does give us a strong lead,
ถึงจะ ไม่รู้รายละเอียด แต่นี่ก็เป็น เบาะแสที่สำคัญ
enough to start investigating.
พอให้ทำการสำรวจต่อได้แล้ว
I'll go and see to the villagers before we head off.
ก่อนออก ไปฉันไป มอบ ขวัญชาวเมืองหน่อยดีกว่า ไปมอบขวัญชาวเมือง แอปเปิลไปเร็วจัง ไอ้เหี้ยกระตุกเกิน แหลกเกินโดดไม่ได้เลย โดดได้รอบเดียว
How is your investigation coming along?
การสืบสวนของพวกเธอเป็นยังไงบ้าง
What? You're standing!
เอ๊ะ ไอ้เย่ ลุง ไอ้ลุกขึ้นได้แล้วเหรอ ลุกขึ้นได้แล้วเหรอ โอเค
Yes, I see.
ดีขึ้นมากแล้ว พูดได้ว่าเหมือนกลับมาจากนรกเลย
I have recovered, thankfully.
ละ
I managed to. So,
จากนรก
Knights of Favonius,
แล้วการสืบสวนของกองอัศวินเป็นยังไง
what have you found out?
บ้าง
From inspecting the wolf fur left at the scene, we can tell that the wolves came from Wolvendom.
จากเบาะแสที่ได้ บอกว่า เป็นฝูงหมาป่า นอกจากนั้นยังไม่ชัดเจน
Beyond that, but please remain calm.
แต่ว่าขอให้พวก คุณวางใจ
I will head to Wolvendom shortly and get to the bottom of this.
ฉันจะไป เดี๋ยวนี้เพื่อสืบหาความจริง
The Knights of Favonius will not allow this danger to continue any longer.
กอง อัศวินไม่ปล่อยให้เรื่อง อันตราย แบบนี้ผ่านไปแน่นอน
Good.
โอเค ยังไงก็ดี
Better late than never, I suppose.
กว่าไม่ทำอะไรเลยแหละนะ
How rude!
ว้าวๆ ไอ้ว้าว คนคนนี้ไม่มีมารยาทเอาซะเลย
In the meantime,
งั้นพวก เราก็ไปทำเรื่องที่
we'll just have to keep dealing with this on our own.
ต้อง ทำก่อนนะ
Please, don't do anything stupid.
ขอร้องละ อย่าทำอะไรโง่ๆล่ะ เฮ้
We do things a bit differently around here.
พวกเรากับกองอัศวินไม่เหมือนกัน
You Favonius lot probably aren't used to it.
นะ แค่นี้ต้อง ชำระ ไปกันเถอะพวกเรา
Goodbye. It's awful.
นี่มันแย่จริง
Really is.
What is?
ๆ พูดเรื่องอะไรน่ะ
Their future outlook, I mean.
พูดถึงอนาคตของพวกเขา เห็นด้วย
Young people can be so
คนหนุ่มมักจะอารมณ์ร้อน
impulsive sometimes.
ทุกคนช่วยดูแลกันหน่อยนะ
If it's not too much to ask, I hope you can keep an eye on them.
อย่าให้พวกเขาทำเรื่องโง่ๆ
Stop them from getting into trouble.
เลย
It's no trouble.
วางใจเถอะ
That's what we're here for.
นี่คือหน้าที่ ของพวกเรา
Even though that guy really isn't much of a charmer.
ถึงแม้ว่าหมอนั่นจะน่าหมั่นไส้ก็ตาม
Leave it to us.
ยังไงให้ฉันจัดการเถอะ งั้นเรารีบไป
Off to Wolvendom we go!
เถอะ โอเค ไปไหนอ่ะ อ๋อ ไปสืบหาต่อ ถ้าไม่เปิดวาร์ปก่อนเนี่ยแม่ง มันไปแม่งทุกมุมโลกจริงๆนะครับ บอกตรงต้องเปิดวาร์ปก่อนจริงๆเราค่อยเล่นเกมนี้ ถ้าจะทำคลิปอะนะ เพราะว่าเราต้องไปเปิดวาร์ปอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด <laughs> เพื่อจะทำ quest ต่อ นี่มันอยู่ตรงไหนวะ อยู่ล่างล่างโอเค กูนึกว่าอยู่ข้างบนนี้อ่ะ แอปเปิลเข้ามาแล้ว
Who's there?
ใครน่ะ
Chill out, Razor.
อย่าตื่นเต้นไป
It's only us.
พวกเราเอง
You
เธอคือ คนของอัศวินนะ
are also Knight.
อัศวินนั่น
So, you don't know each other after all?
อะไรสรุปแล้วพวก เธอไม่รู้จักกันเหรอ ชุดแดงเด็กผู้หญิงที่ดูร้อนแรง ไม่ใช่จริงงั้นเหรอเนี่ย
No, this girl also red,
ไม่รู้จักนะ ถึงจะชุดสีแดงเหมือนกันแต่ดู
but not so burny
ไม่ร้อนแรงเหมือนคนกับคนคนนั้นหรอก
like other girl.
This is starting to make sense.
เออ ฉัน เข้าใจแล้ว
Is this the wolf boy you were talking about?
เด็กหนุ่มหมาป่าที่พวกเธอพูดถึงก็คือเขาเนี่ยเหรอ
Correct. His name is Razor.
ใช่เลย เขามีชื่อว่าอ่านไม่ออก
Help me out.
ช่วยอะไรหน่อยสิ
With what?
เอ๊ะ
No time. I sent Lupical away.
อธิบายไม่ทัน แล้ว
People coming.
ฉันให้
Bad people.
กระจายไปแล้ว เพราะมีคนกำลังมา พวกคนไม่ดี
Those guys from earlier?
น่าจะพวกคนหนุ่มเมื่อกี้ละมั้ง
I understand, but first I have a few questions.
เข้าใจละ แต่ว่าก่อนหน้านั้น ฉันมีเรื่องที่อยากจะถามเธอหน่อย ได้ กลิ่นเลือด
I smell blood.
พวกเราต้องรีบหน่อยแล้ว
Quick!
Blood? I hope the wolves didn't attack those idiots.
อย่า บอกนะว่า เจ้า พวกโง่นั่นจะโดนหมาป่าเข้าโจมตีแล้ว เฮ้ย ไม่แน่พวกนั้นอาจจะโจมตีหมาป่าแทนนะ มันอาจจะกลับกันก็ได้แอปเปิล อันนั้นคืออะไรเบาะแสเหรอ คราบเลือดที่มองไม่เห็น เหตุมันเกิดใกล้ๆมึงไงดีกว่า
Blood droplets.
รอยเลือด
Not human blood.
ไม่ใช่คน
Wolf blood.
เป็นของหมาป่า
The Lupical blood.
เป็นของ แล้วตกลงคืออะไรกันแน่
Lupa what now? Are you gonna...
Lupical is family fate gave me.
คือครอบครัวแห่งโชคชะตา
Wolf accepts human as its own,
หากว่า หมาป่ายอมรับคุณ
or human
หรือว่า
accepts wolf. That is Lupical.
คนยอมรับหมาป่า พวกเขาก็คือ อ่านไม่ออก
Sounds like gibberish to me.
ฟัง ดูเหมือน จะไม่ใช่ภาษาของคนเลยนะ
That's strange.
อันนี้ ยิ่งแปลกไม่คิดว่าหมาป่า
Where does the word come from?
จะมีภาษาในการสื่อสารกันด้วย
Surely it wasn't made up by the wolves.
It's just the name he gave.
มันเป็น ชื่อที่พวกเขาตั้งกันน่ะ
Who's he?
เขาไหน
Guardian of this land.
ผู้คุมกฎของที่แห่งนี้
Wouldn't that be Barbatos, though?
ผู้คุม ไม่น่าใช่เหรอ
He is the ruler of Mondstadt.
Enough!
พอก่อน เถอะ
Another clue. Follow me.
เหมือนว่าจะมีเบาะแสอะไรบางอย่างตามมาสิ แฟอะไรวะ
Hey, wait!
เฮ้ เดี๋ยว ก่อนสิ
This is your chance to prove your innocence!
เธอ นี่เป็นโอกาสที่จะพิสูจน์ว่าตัวเองบริสุทธิ์นะ
<sighs> He's already gone.
ไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้วไปไหนอะ <laughs> ไปตามไป ต้องปีนเขาใช่ไหมเนี่ย คนปีนเขา ปีนเขา โอ้ย เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมลูกพี่กู เออ เออ สไปเดอร์แมน ตรงไหน ตรงนี้ไหม โอ้ย โอ้ย
This is him.
เลือดหมาป่า
We find his blood.
เขาโดนคนพวกนั้นทำร้าย
Bad.
เกินไปแล้ว
How terrible. I do agree that it's awful,
ถึง ฉันจะเห็นด้วยว่ามันแย่แต่ว่าจุดยืนของฉัน
but that doesn't change the fact that
We didn't attack village.
ที่โจมตี
Not us.
หมู่บ้านไม่ใช่พวกเรานะ
A black wolf and his pack.
เป็นหมาป่าดำที่ล่อน เร่ผ่านมา
Not from here.
กับพวกของมันต่าง
They tried to take over land.
หาก พวกมัน ต้องการจะยึดพื้นที่แล้วก็แหกกฎที่เขาตั้งไว้
They broke the code.
Whose code?
เขาไหนอะ
Guardian of this land.
ผู้คุมกฎของที่นี่ของที่แห่งนี้
That's now the second time you brought that up.
เมื่อกี้ก็ได้ยินแล้วแต่ช่วยอธิบายให้ชัดหน่อยสิ
Tell us who that is.
I take Lumicall further in.
เธอช่วยอุ้ม
Follow me. Maybe you see.
เข้าไปในป่ากับฉันที เขาอาจจะปรากฏตัวมาตอบเธอก็ได้ เฮ้ยไม่ใช่อุ้มเข้าไปแล้วมีเรื่องนะเว้ย อุ้มไปไหนอะ โอ้โหเหี้ยโคตรไกลเลย กี่เมตรนะ กี่เมตรวะเนี่ย 100 เมตรเลยเหรอ โอ้ ก็ถือว่าไม่ไกลมากนะครับ โอ้ย
What's this?
นี่มันคืออะไรน่ะ
They're so
ขนาดใหญ่ไปหน่อยไหม
huge!
ไปหน่อยมั้ง ที่นี่เหรอ เข้ามาแล้ว ที่นี่คือ อ๋อ ทำไมกูกดไม่ได้
Help me.
โอมิช่วยเธอช่วยฉันหน่อยสินะ
Collect these.
ช่วยฉันรวบรวมไอ้นี่ที
Aren't those wolfhook seeds?
มันคือ ใช่ไหม
Crush them. Put on wound.
ทุบมันให้แหลก เอา มาทาแผล
Bleeding stop.
ช่วยหยุดเลือดจากแผลได้
It's true. Wolfhook seeds have a liquid coating that not only functions as a mild painkiller, but also has a hemostatic effect.
ใช่เลยเม็ด มีน้ำอยู่ข้างใน นอกจากจะทำให้แผลหายเจ็บ แล้วยังช่วยหยุดเลือดได้อีกด้วย
I read that in a book.
ใน หนังสือว่าไว้อย่างนี้นะ
Why?
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ
I Have no idea.
นี่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
Hooks help seeds move.
ตะ
Liquid stops pain and bleeding.
ขอทำให้ เม็ดกระจายไปรอบๆ ช่วย ส่วนน้ำของมันช่วยลดปวดและหยุดเลือด
Animal doesn't feel hooks.
พวกสัตว์จะไม่ทัน สังเกตเห็นมัน
They take seeds far away.
พวกเม็ดจะติดไปยังที่ต่างๆ
Purple teacher told me so.
อาจารย์สีม่วงบอกกับฉันไว้อย่างนี้
I stay here.
ฉัน จะอยู่ที่นี่คอยดูแล
Take care of this one.
เขา
I answer Red Girl's questions.
และก็ตอบคำถามเด็กสาวสีแดงอีกคน นั้น
Right. And if that lot does come back, I doubt they will try their luck against a member of the Knights of Favonius.
ถ้า คน กลุ่ม นั้นกลับมา ชื่อของกองอัศวินน่าจะพอช่วยอะไรได้บ้าง
Your wolf friend is not clear of my suspicion just yet,
เพื่อ ไอ้ พวกเพื่อนหมาป่า
but we'll still need to fetch those seeds.
ของเธอยังตกเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะ แต่ว่าอุมิ ยาสมุนไพรนี้ยังไงต้องให้เธอช่วยหาแล้วล่ะ เดือดร้อนกูอีก โอเค เอ้ย แรงกลับมาก่อน แรงหมด แรงหมด อย่า เอ๊ะ โอเคครับคุณผู้ชมก็ ผมว่าไว้ตรงนี้ก่อนว่ะ ถ้าไปต่อมันน่าจะยาวนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ใครที่เข้ารับชมฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ